มาแล้วมาแล้วรีวิวทำจมูกที่เกาหลี EP 2 คอนเซปต์ของการทำศัลยกรรมรอบนี้นะคะ ก็คืออยากให้หน้าดูละมุนขึ้น ลดทอนให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมมากขึ้นนะคะ จมูกอยากให้พุ่งขึ้นนิดหน่อย คางสั้นลงสรุปก็คืออยากให้หน้าดูเด็กลงค่ะ อย่างที่บอกไปตอน EP แรกนะคะการ์ตูนทำจมูกกับหมอยุนที่โด่งดังเรื่องศัลยกรรมจมูกแบบปังไม่ไหว สวยมาก เจ้าของแฮชแท็กลูกสาวหมอยุนที่โรงพยาบาลลูฟค่ะ ลงเครื่องถึง Korea ละจ้า มีเอกสารของโรงพยาบาลให้ด้วยนะคะเผื่อตมถามค่ะ มากับคุณแม่ออดี้คนสวยนะคะ มีรถรับส่งสนามบินให้ด้วยดูแลดีสุดๆ ลงเครื่องปุ๊บเนี่ยการ์ตูนต้องนัดผ่าตัดเลยนะคะ อดข้าวอดน้ำอย่างน้อย 8 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนผ่าตัดเนี่ยก็จะมาพบคุณหมออีกรอบนึงเพื่อดีไซน์ส่วนที่จะทำค่ะ พร้อมยื่น ref ที่อยากได้ให้คุณหมอดู และนี่ก็คือ ref ที่การ์ตูนอยากได้ค่ะ ref นี้ก็คือฝีมือคุณหมอนั่นแหละทำสวยมากๆ คุณหมอน่ารักมาก คืออธิบายอย่างละเอียดทุกจุดแบบไม่รีบ สงสัยตรงไหนถามได้ตอบได้ทุกคำถามเลยค่ะ สรุปส่วนที่ทำนะคะ ก็คือจะมีจมูก open ซี่โครงตัวเองนะคะ มีตอกฐาน แล้วก็เลาะพังผืดจากการแก้หลาย ๆ รอบนะคะ แล้วก็รองด้วยเนื้อเยื่อขมับค่ะ เพื่อไม่ให้มันบางค่ะเลาะสารเหลวที่คางที่ฉีดมานานมากกว่า 10 ปีนะคะ ที่มันไม่สลายค่ะ ฉีดแล้วแบบคุ้มเกิน นานวันขึ้นมันก็จะยิ่งย้อยยิ่งย้อยทำให้คางยาวเหมือนไอศครีมโคนคือก่อนหน้านี้เคยเลาะสารเหลวไปแล้วรอบนึงนะคะ กับอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณหมอเขาก็ไม่อยากให้เรามีแผลด้านนอกไงเขาก็เลยเปิดแผลจากด้านในปากนะคะ ก็คือขูดออกไปได้ส่วนหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ยังเหลือส่วนที่อยู่ด้านล่างอยู่เยอะเลยนะคะ รอบนี้คุณหมอยุนก็เลยประเมินว่าเราจะเลือกกรีดที่ใต้คางเพื่อขูดออก แล้วก็มีฉีดไขมันกับคุณหมอจุนด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความอ่อนเยาว์ให้กับใบหน้า คุณหมอก็จะเพิ่มช่วงหน้าผากขมับร่องแก้มแล้วก็หน้าแก้มให้ด้วยนะคะ เพื่อแก้ปัญหาหน้าแบนให้ด้วยค่ะจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะลูกสาวกับสามีแล้วก็เพื่อนแล้วก็คุณแม่ออดี้เนี่ยก็มาส่งถึงหน้าห้องผ่าตัดกำลังใจล้นหลามมากทำเสร็จแล้วค่ะ ออกมาดูเหมือนจะเป็นคนมึนๆนิดนึงนะคะทำเสร็จนะคะแม่ออดี้เอเจนซี่คนดีคนสวยของเรานะคะ ก็มารอรับหน้าห้องผ่าตัด โอ้ยน่ารักสุดๆเลยตื่นมาก็คือไม่มีมึนไม่มีอาเจียนใด ๆ เลยนะคะ ยาที่ลูฟเขาดีจริง นอกจากไม่มึนแล้วนะคะ ตื่นมายังพูดไม่หยุดด้วย และนี่ก็คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ ได้ทรงแบบนี้เลย คุณหมอถ่ายไว้ให้นะคะ ก็คือสวยถูกใจมากตาม ref เป๊ะอะเทียบ ref ให้ดูเลย ออกจากโรงพยาบาลเดินกลับโรงแรมแบบชิลๆนะคะ เพราะว่าเราพักใกล้โรงพยาบาลมาก แม่ออดี้กับทีมงานก็เดินมาส่งถึงหน้าห้องเลยขอบคุณมากนะคะคนอยากรู้มากว่าเราใช้ชีวิตหลังจากที่ผ่าตัดมายังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วง 4 วันแรกเนี่ยมันคือความลำบากที่เราต้องเจอเลย เพราะว่ามันจะมีสำลีอยู่ในจมูกตลอด 4 วัน คิดว่าน่าจะเป็นความลำบากที่สุดในการทำศัลยกรรมครั้งนี้เลยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆเห็นหน้าเยินๆสภาพแย่ๆเละๆแบบนี้นะคะ คือมันไม่เจ็บมันก็แค่อาจจะมีตุ๊บบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเราทานยาตามที่คุณหมอสั่งเนี่ยก็คือโอเคเลยนะคะ รู้สึกแบบสบายมากๆตอนกลางคืนนะคะ ก็ต้องนอนคาบหลอดเอาไว้ เพราะว่าถ้านอนเผลอปิดปากคือมันจะหายใจไม่ออก ที่สำคัญคือคอแห้งมาก คืนแรกเนี่ยเป็นคืนที่ทุกคนบอกว่ามันจะทรมานที่สุด แต่ก็มันก็จริงอย่างที่เขาบอก ทรมานจริง แล้วก็ต้องนอนหัวสูงด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนที่คนกังวลที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของแผลซี่โครงก็เจ็บทนได้นะ เจ็บแค่ประมาณ 3-4 วันแรก แต่ว่าเราเคยผ่านการคลอดมาแล้วนะคะ ซี่โครงก็เลยแบบชิลไปเลยค่ะ แล้วก็กินข้าวลำบากนิดนึง เพราะว่าอ้าปากไม่ค่อยได้ ปากบวมด้วย กินข้าวเสร็จก็ต้องกินยาต่อนะคะ มีมื้อเช้ามื้อเย็น ยาเขาก็จะให้มาเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ เลิศมากสะดวกมาก แล้วก็มีตัวเลขบอกด้วยว่ากินไปกี่ซองแล้ว ถามว่าทำขนาดนี้สภาพน่าสงสารขนาดนี้ อยู่ที่ห้องไหมคำตอบคือไม่ค่ะ ออกเที่ยวทุกวันเลยจ้ะ วันแรกก็จะออกน้อยๆ ออกแบบแค่ช่วงบ่ายช่วงเย็นไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอวันที่ 2 ก็คือออกปกติเต็มวันแล้วจ้า ส่วนความบวมของดิฉันนั้นนะคะ ก็จะเยอะมากมายมากกว่าคนอื่นเขา เพราะว่ามันทำหลายอย่างด้วย แล้วก็บวกกับเป็นคนที่บวมช้ำง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะปากบานแบบผิดปกติ เพราะว่าเราเลาะคางด้วยค่ะ วันที่ 4 แล้วทุกคน วันนี้มาเอาสำลีในจมูกออกแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบฟินมาก พอเอาออกปุ๊บก็คือชีวิตดีเลย กินอะไรก็อร่อย แล้วก็นอนง่ายขึ้นมากด้วย เป็นไทยแล้ว วันที่ 7 มาเอาเฝือกออกค่ะ คนอื่นเขา 7 วันแล้วก็เห็นทรงสวยแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับดิฉันเนี่ยมันยังบวมหนักมากอะอดทนรอต่อไป นี่ 10 วันนะคะ 14 วันค่ะ 18 วันค่ะ ทรงเริ่มมาสวยแล้วนะ
20 วันแล้วค่ะ ยุบบวมลงเยอะเลยค่ะ ก็คือเริ่มเห็นทรงจมูกชัดแล้ว
และนี่คือหน้าที่ครบเดือนค่ะ ชอบมากอะคือได้แบบที่อยากได้เป๊ะเนี่ยพอหน้าครบเดือนก็คือแบบพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ชอบมาก แต่ทรงจมูกจะต้องรอให้รัดแกนประมาณ 3-6 เดือนนะคะ แล้วก็จะสวยเต็มที่ 100%ที่ 1 ปีค่ะทำศัลยกรรมเนี่ยต้องใจเย็นมากๆ แต่คุ้มค่ากับการรอแน่นอน ใครมีคำถามเรื่องศัลยกรรมหรือว่าสนใจศัลยกรรมเกาหลีนะคะ ติดต่อหาการ์ตูนได้เลยนะ พร้อมให้คำปรึกษาทุกคนค่ะ